พาน้องไบร์ทไปสอบ 1 จะต้องเตรียมอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่จะต้องไปทำข้อสอบในวันนั้นนะคะ วิชานี้เรื่องนี้ได้คะแนนยังไงเท่าไหร่ ไม่มีการเรียน ลดหย่อนใดๆทั้งสิ้นค่ะ work hard และ play hard ค่ะคุณแม่ อันนี้สำคัญเลยแม่ๆ สวัสดีค่ะ แม่ๆในช่องของ Bright and Mom Story นะคะสำหรับ EP นี้ค่ะนะคะ แม่ฝนเนี่ยจะขอมาเล่านะคะ หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการที่พาน้องไบรท์เนี่ยสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียน TSIS นะคะ หรือว่าโรงเรียนไทยสิงคโปร์ International นะคะวันนี้ค่ะน้องไบรท์เนี่ยเรียนอยู่ชั้นอนุบาล 3 หรือว่า KG3 นะคะแบบ survey ดูโรงเรียนหลาย ๆ ที่มาแล้ว แล้วคอนเซปต์คือต้องการแนวที่อยากให้ลูกได้ภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้ภาษาจีนไปด้วยในตัวค่ะจนกระทั่งมาเจอที่โรงเรียน TSIS นะคะ ก็เลยจะลองเอาน้องไบร์ทเนี่ยมาทดสอบดูนะคะ แต่ด้วยข้อจำกัดหลาย ๆ อย่างค่ะ แม่ฝนเนี่ยก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศหรือว่าสถานที่เนาะของโรงเรียน TSIS มาฝากให้กับแม่ ๆ ชมนะ เพราะว่าติดในเรื่องของกฎหมาย PDPA ที่สิทธิส่วนบุคคลเนาะของเด็กอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ของเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 3 เทอมนะคะแม่ๆ3เทอมนะคะ ถ้าเป็นหลักสูตรของอเมริกันเนี่ยก็คือจะมี 2 เทอมแม่ๆท่านไหนหรือคนไหนนะคะที่มี plan เอาไว้อยู่แล้วนะคะว่าจะพาลูกเนี่ยไปสอบแนวประมาณโรงเรียนอินเตอร์ที่เป็นจีนสิงคโปร์นะคะเพราะว่าเป็นชั้น P1 หรือว่าชั้นประถม1เนาะป.1 นั่นเองค่ะ แต่ชั้นอื่นเนี่ยคุณแม่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าถ้าเด็กเล็กกว่านี้จะข้อสอบจะเป็นแนวไหนนะ หรือว่าเด็กโตกว่านี้ข้อสอบจะเป็นแนวไหน แต่เนี้ยคือจะเป็นแนวข้อสอบของเด็กแบบป.1 นะคะ ที่น้องไบร์ทมีประสบการณ์ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะแม่ๆจะบอกว่าทางคุณครูที่โรงเรียน TSIS เนี่ยเขาก็บอกว่าคุณแม่ไม่ต้องเตรียมตัวอะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กอ่ะจะรู้สึกว่ากดดันแล้วก็เครียดนะว่ามาสอบเนาะจะได้แบบไปทำข้อสอบอย่างมั่นใจ แต่เดี๋ยวแม่เนี่ยนะคะ วันนี้แม่จะมาแชร์ว่า ประสบการณ์คือพาน้องไบร์ทไปสอบ 1 จะต้องเตรียมอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่จะต้องไปทำข้อสอบในวันนั้นนะคะ สิ่งที่จะต้องเตรียมตัวให้น้องไปสอบนะคะ เครื่องเขียนน้องให้ครบสีนะคะ เตรียมให้ครบเลยนะคะแม่ๆ2ให้น้องเตรียมกระติกน้ำของน้องนะคะ เพราะว่าข้างในนั้นเนี่ยบางทีน้องทำข้อสอบตั้ง2ชั่วโมงเนาะบางทีอาจจะมีเด็กๆหิวน้ำอยากจะ3เตรียมขนม snack เบาๆไปให้น้องอาจจะขนมปังหรือขนมที่เขาชอบเนาะก็ให้เขาเนี่ยพกเข้าไปในห้องได้ค่ะ คุณครูบอกว่าให้เตรียมทั้งหมดเนี่ย3อย่างนี้นะคะ ก็ของน้องไบร์ทค่ะสอบทั้งหมด4วิชา วิชาที่1ค่ะคือวิชาอังกฤษ English เลยนะคะ2วิชา phonics ค่ะ3สอบภาษาจีนนะคะ คือเป็นภาษาจีนเลยกับเหล่าซือคนจีน ส่วนภาษาอังกฤษก็สอบกับ teacher ที่เป็น native เลยนะคะ และวิชาที่4ค่ะคือจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์เป็น math นะคะ ช่วงปลายปีประมาณตั้งแต่สิงหาจนถึงสิ้นปีอะค่ะ บางโรงเรียนเนี่ยเขาก็จะเริ่มเปิดขายใบสมัครกันนะคะ บางโรงเรียนเขาก็จะเริ่มให้นักเรียนเนี่ยไปทยอยสอบแล้ว อย่างของ TSIS ของน้องไบร์ทเนี่ย จริงๆน้องไบร์ทเนี่ยจะเข้าเรียนก็คือเข้าเรียนเปิดเทอมจริงๆ คือสิงหาคม August ในปี 2566 แต่การจะเข้าป.1 ของโรงเรียนเขาอะ TSIS เนี่ยน้องไบร์ทต้องมาสอบในปี 65 ในช่วงเดือนที่ผ่านมาก็คือเดือนตุลาคมอะน้องไบร์ทไปสอบมา คือสอบล่วงหน้าก่อนเกือบ 1 ปีอะแม่ อันนี้มาแชร์ให้แม่ๆในช่องฟังนะคะว่าถ้าแม่คนไหนมี plan น่ะคือที่จะต้องไปหาโรงเรียนลูกตอนป.1 แล้ว เราจะต้องเริ่มหาข้อมูลกันแล้ว หรือบางที่เขาต้องเริ่มให้เราไปทยอยสอบแล้วอันนี้แม่ต้องไปอย่าลืมไปเช็คข้อมูลเรื่องวันสอบ หรือวันซื้อใบสมัครนะคะ เพราะบางที่ยังไม่สอบก็จริง แต่จะมีวันที่เปิดซื้อใบสมัครด้วย อันนี้แม่ๆต้องลองดูนะคะทีเนี้ย ข้อสอบหลังจากที่สอบเสร็จเขาก็จะพาคุณครูหรือ teacher นะคะก็จะพาน้องๆเนี่ยออกมาส่งหาคุณพ่อคุณแม่ หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะให้เรานั่งรอแป๊บหนึ่งนะ แล้วเขาก็จะไปตรวจข้อสอบก่อนมาคุณครูนะคะเขาก็เปิดให้ดูให้คุณแม่คุณพ่อนะ ดูข้อสอบนะคะ เพื่อเรียกว่าเป็นความโปร่งใสเนาะซึ่งเราดูแล้วเนี่ยดูแต่ละวิชาเปิดแบบแต่ละแผ่นครูก็เปิดให้ดูแต่ละแผ่นเลยนะคะแม่ๆว่าวิชานี้ เรื่องนี้ได้คะแนนยังไงเท่าไหร่ เห็นในเรื่องของจับคู่เนาะภาษาอังกฤษเนาะมีจับคู่มีสลับคำแล้วก็มาเขียน vocab ให้ถูกต้อง แล้วก็จะมีเรื่องจับใจความอันนี้สำคัญเลยแม่ๆเลือกเอามาเติม เลือกคำศัพท์จากในกรอบสี่เหลี่ยมอะมาเติมอีกทีนึง ทีเนี้ยอันนี้คือเอามาแชร์ให้แม่ๆฟังนะคะว่าแนวข้อสอบภาษาอังกฤษ phonics อ่ะจะมีประมาณนี้ ภาษาจีนเนี่ยพูดฟังอ่านเขียนเหมือนกันนะคะแต่ว่าพ่อกับแม่ของน้องไบร์ทเนี่ยให้น้องไบร์ทอ่ะ เรียนภาษาจีนต่างหากเป็นเรียนพิเศษช่วงเสาร์อาทิตย์หรือว่าหลังเลิกเรียนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือก็ได้บ้างระดับหนึ่ง แต่ว่าข้อดีคือน้องไบร์ทเนี่ยเขาเรียนภาษาจีนเริ่มต้นไม่ได้เรียนพินอินเพราะเป็นเด็กเล็กเริ่มเรียนแต่เด็กประมาณ2ขวบกว่าแล้วน้องไบร์ทนะคะ แล้วก็เรียนพูดอย่างเดียวค่ะ พูดกับเหล่าซือนะคะ แล้วก็เรียนเหมือนเป็นคำศัพท์ภาษาจีน อันนี้แม่ว่าช่วยได้เยอะมาก อย่าเพิ่งเริ่มเรียนเขียนค่ะ ถ้าเป็นเด็กเล็ก แม่แนะนำเลยนะ ว่าให้เริ่มเรียนจากการพูดสื่อสารกับเหล่าซือก่อน แล้วก็เรียนคำศัพท์ภาษาจีน แล้วให้มีคลังศัพท์ในหัวเยอะๆก่อน เพราะเวลาที่เขาไปสอบแบบนี้หรือหาประสบการณ์อย่างเงี้ยเหมือนน้องไบร์ทอะค่ะ พอเหล่าซือออกมานะ เหล่าซือก็บอกว่า น้องไบร์ทเขา พูดเก่งเลยนะเขาก็ชมอันนี้แอบดีใจนะคะ ก็พ่อกับแม่ดีใจที่เราแบบให้เขาเรียนเสริมข้างนอกนะครูบอกว่าร้องเพลงโมลิควาให้ครูฟังไปอีก ร้องเพลงให้เหล่าซือฟังไปอีกด้วย สุดท้ายคือเป็น math เรื่องของคณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์เนี่ยจะมีบวกลบนะคะ บวกลบทั้งแนวนอนแล้วก็แนวตั้ง เด็กๆจะต้องดูให้ดีว่าลบหรือบวกอะไรอย่างเงี้ยคณิตศาสตร์ที่ในข้อสอบเนี่ยก็จะมีอีกก็คือจะมีเรื่องของการคูณในหลักสูตรของอินเตอร์มาอีกนิดหน่อยค่ะแม่ แต่ว่ามันจะเป็นแบบไม่ได้ยากอะไรมาก คือเขาจะเอาเป็นเหมือนแบบ อาจจะรูปบล็อก4 คูณ 4 คูณ 4อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามีสัญลักษณ์เป็นรูปภาพ ซึ่งน้องไบร์ทเนี่ย ถ้าคูณน้องไบร์ทยังไม่ได้ค่ะไบร์ทได้แต่บวกกับลบค่ะ แต่สิ่งที่น้องไบร์ทตอบถูก เพราะว่าน้องไบร์ทนับตามจำนวนรูปภาพ แล้วก็เอามาเขียนในคำตอบนับรวมกันก็เลยถูกต้องนะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือครูก็บอกว่าคือที่เขาเลือกเนี่ย TSIS เนี่ยเขาไม่ได้ต้องการเด็กที่ bright อยู่แล้ว หรือเด็กที่แบบอัจฉริยะ หรือเด็กที่ต้องเก่ง performance แบบ100 คะแนนได้100คะแนนเต็มอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ คือเขามองว่าศักยภาพคือเด็กคนไหนที่มาทดสอบแล้วหนึ่งคือในระหว่างการทำข้อสอบเด็กคนนั้นเนี่ยนิ่งพอไหมมีสมาธิพอไหมที่จะอยู่กับครูหรืออยู่สถานที่ที่เขายังไม่คุ้นเคยเนี่ยได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงอย่างเงี้ยทำได้ไหม หรือพัฒนาต่อได้ไหม ถ้าพัฒนาต่อไม่ได้ อันนี้ก็อาจจะแบบทำให้สอบไม่ผ่าน แต่ถ้าเขาคิดว่าคนไหนที่พัฒนาต่อได้ถึงแม้คะแนนในตอนทดสอบอาจจะไม่ได้เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมีการทดสอบอีกขั้นหนึ่งในช่วงของเดือน 5 พฤษภาคมนะคะก็จะเรียกคุณแม่กับน้องไบร์ทไป test อีกทีหนึ่งนะคะว่าถึงตอนนั้นเนี่ยน้องมีพัฒนาการด้าน สี่วิชานี้เพิ่มขึ้นมากน้อยขนาดไหน และต้องการความช่วยเหลือจากโรงเรียนไหม ถ้าต้องการความช่วยเหลือเนี่ยก็ค่อยมีextra เพิ่มพิเศษให้เขาไปเรียนเพิ่ม ก่อนที่จะเริ่มเรียนจริงในเดือน 8 นะคะ อันนี้จะเป็นประสบการณ์ให้กับแม่ๆในช่องเนาะฟังเบื้องต้นนะคะ เพราะคุณแม่ดีใจมาก เย่เพราะเราไม่ได้คาดหวังแต่แรกหรอก แต่เราก็แอบคิดลึกๆว่า ถ้าได้ก็จะดีนะ เพราะว่าเราอะวางแผนเอาไว้แล้วว่าอยากให้ลูกได้ภาษาอังกฤษและภาษาจีนไปในตัว โดยที่เราไม่อยากให้ลูกไปเรียนเสริมวันช่วงเสาร์อาทิตย์ที่เป็นวิชาการละ เราอยากจะได้วิชาที่แบบดนตรีหรือกีฬาก็ได้ ให้หรือศิลปะก็ได้อะไรก็ได้ที่ลูกไปตามหาความชอบหรือความรักในกิจกรรมที่ตัวเองชอบหรือรักที่อยากจะทำอะค่ะอยากส่งเสริมไปในด้านนั้น โรงเรียน TSIS เนี่ยคุณครูแอดมินเนี่ยพาคุณพ่อคุณแม่ไปดูสถานที่ครั้งแรก คุณครูบอกเลยว่าที่ TSIS นะคะ คุณแม่ของเรานะคะ ไม่มีการเรียน ลดหย่อนใดๆทั้งสิ้นค่ะ work hard และ play hard ค่ะคุณแม่ คือถ้าพ่อแม่คนไหนบ้านไหนอะรับเรื่องนี้ได้อะก็เชิญ <laughs> เชิญอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรึกษากันแหละว่าเออมันข้อดีข้อเสียมันมีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สุดท้ายแล้วเนี่ยเรามอง goal หรือว่าเป้าหมายของลูกเราว่าเราอยากให้เขาเนี่ยได้ภาษาที่3ไปด้วยคือภาษาจีนไปด้วย เราก็เลยอยากให้น้องไบร์ทเนี่ยลองดูนะคะ อันนี้แม่ฝนนะคะก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะในส่วนของ TSIS ให้กับแม่ๆนะคะ ในช่องของ Bright and Mom Story นะคะ ได้รับชมกันเนาะแล้วนี้ถ้าเกิดน้องไบร์ทเข้าเรียนแล้ว หรือมีอะไรที่อัปเดตนะคะ เดี๋ยวแม่ฝนเนี่ยก็จะมาอัปเดตให้กับแม่ๆในช่องของเราฟังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แม่ๆสำหรับแม่ๆคนไหนนะที่ เห็นว่าเนื้อหาอะไรดีนะคะ อยากให้ไปรีวิวสถานที่ไหนหรือไปดูที่เรียนตรงไหน หรือที่ทำกิจกรรมตรงไหนแนะนำแม่ฝนมาได้เลยนะ อะไรที่ดีๆค่ะ แนะนำมาได้เลย เดี๋ยวเราพร้อมจะไปหาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้กับแม่ๆในช่องสำหรับวันนี้นะคะ แม่ฝนขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกัน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย